ตาบีบีแหละ ไม่แปลให้เหรอบีบีบีบะบีบีบีอะบีบีบีบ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 ีบีบีบะบีบีบีบะบีบีบี
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลยดูดิ
บีบีบีบะ mini heart บีบีบีบะบีบีบีบะ
มาเช่มาเช่อยากไปโรงเรียนไหมครับ
บีบีบี จะไปเรียนว่าไปเรียนไปเรียน
แล้วเชอสวยไหมครับ เชอสวยไหมครับ อะไร มานี่มาเช่
เธอสวยเปล่า อะไรไหนกี่โกอยากกี่โกทับกิ๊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 บเอาไปก็พี่พี่
เปเปอร์ไม่ไปเลี้ยงปลากับหมาม่าเหรอคะ
ไม่ไปค่ะจะไปบ้านตาละใช่
โอ้ยแทนที่จะไปเลี้ยงปลากับปลากับหมาก่อน
โอ้ยโอ้ย
ไม่เอาลูก เป็นเด็กคิวล่าเหรอ
ไปแล้วนะบาย